Skin เรามาหรือยัง
มาแล้วผมเห็น skin นะ
อ่า
เนาะผมเห็น skin แล้วนะ
ใช่ มาแล้วมาแล้วเนี่ยเห็น skin แล้ว
นี่ไงเห็น skin แล้ว
เป็น skin ว่าเป็นสตีฟ
ใช่ ใช่ไม่เป็นเป็นไอ้นู้นไงผู้หญิง
ไม่เป็นเป็นหัวชมพูชมพูอ่ะ
อ้าว
ใช่
ทำไมเขาไม่เห็นของตัวเองอะ
อ๋อตัวพี่ไม่เหรอ
ไม่รู้ดิแต่เราเห็นละเออเอากินไข่ก่อนกินไข่ก่อน
แต่เราเห็น
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรก็เดินเห็นไม่เป็นไร
อะไรวะ
เรียบร้อยครับ
หิวหิวข้าวหิวข้าวทำกับข้าวเร็ว
เดี๋ยวเขาเขาลองออกเกมเข้าใหม่กัน
Leave the game ไปแล้ว
ทำกับข้าวทำ
ขำตอนขอเพลง
ทำกับข้าว
น่าจะอีกสี่สิบเมก
เออ เราเราไม่มีถ่านอะแล้วเราเราจะกินกับอะไร
ขำตอนขอเพลงอะ
ใครใครมันมาอ่าฮะอ่าฮะอะไรนี่
แป๊บนึงนะทุกคน
ได้ได้ได้
<laughs> ทำไมทุกคนเห็น skin เราแต่เราไม่เห็น
เฮ้ยมีอูฐมีอูฐอูฐอยู่ข้างบน
มันขายของฆ่ามันพี่เราจะได้เชือกเลย
มันอูฐ ใช่เหรอ
ฆ่ามันใช่เราได้เชือกสองเส้น
แต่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 มีแต่มือเอ้ยนี่ดาบดาบหินอ๋อมันเป็นพ่อค้ามันเป็นพ่อค้า
ขำ ขำตอน ใช่ไม่เอาพ่อค้ากาค่ะฆ่ามัน
พ่อค้าใช่ไหม
เรียบร้อยมันตายแล้วไล่เชือกมาแล้วหนึ่งเส้น
เอาไว้ สองเส้นมันมีอู่สองตัวได้สองเส้น
แล้วแล้วพ่อค้าเนี่ย
คนเดียวไหมคนละ
เขา
พ่อค้าก็ช่างมันเดี๋ยวมันก็
เขา แล้วเราฆ่าอูฐเขาแล้วเขาจะเสียใจแค่ไหนเราเราทำลายสัตว์ที่เขารัก
พูดมันขี่ได้
อะไรวะทำไมหนูไม่เห็นอยู่คนเดียวเนี่ย
ผมเห็น skin นะนะ
ใช่ อ่า
อะไรอ่ะ
ผมเห็นนะ
ทำไมเราไม่เห็นอยู่คนเดียว
มันเป็นบั๊กมั้ง
เข้าออก
เกม
ไม่ได้ได้
ใหม่แล้ว
เกม
on resource pack ปะเนี่ย
เกมไม่สมบูรณ์
ทุกคน infinity ทุกคน infinity
แล้วทำไมเราตีได้วะ
หนูตีไม่ได
พี่เจ้าข้องเซิร์ฟไงล่ะ
อ่ะ ดูพี่หนูทุบไม่ได้พี่เห็นหนูทุบเปล่าหนูทุบไม่ได้อ่ะ
ผมผมไล่ทุบไปเรื่อยๆเลย
พี่พี่หนูทุบไม่ได้จริงๆเนี่ยโอ้โห
ไหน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 ลองเข้าไปทุบดูดิทุบดูดิเออ
ทุบทุบทุบไปเรื่อยๆครับ
อะไรวะ โอ้
ผมทุบจนมันได้อะ
โห มันใกล้ spawn หรือเปล่าเออเซิร์ฟไม่เสถียร
เซิร์ฟไม่เสถียร ไม่
เอ้ยนี่ไงทรายทุบได้
ไม่แต่ทำไมผมแหลกจังเลยเนี่ย
ทรายทุบได้เดี๋ยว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 
อ้าว อย่าบอกนะว่าต้น
มันใกล้นี่หรือเปล่าจุด spawn มันใกล้หรือเปล่า
ไม่พี่อันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์โล่งๆเลยมันไม่ได้เป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์ที่เขาทำกันอะจุด spawn
ใช่
ไอ้นี่ไงได้แล้ว
ไม่มีผล
เอาได้แล้วอ้าว
ได้แล้วได้แล้ว
อะไรกันวะ
ใช่เมื่อกี้
ตรงนั้นอะทุบไม่ได้
ต้นต้นนั้นมันเป็นไม้เนื้อแข็งไงอันนี้ก็อันนี้ไม้เนื้ออ่อนไอ้นู้นไอ้ต้นนู้นมีเทพารักษ์อยู่เมื่อกี้
ไม่เขาบอกแล้วเซิร์ฟไม่เสถียรไม่ก็เน็ตไม่ด
อืมี อืม
เล่น Roblox โอ้ย Roblox ไม่ได้เล่นนะมันอยู่จุด spawn ไม่มียศถ้าเป็นหัวเซิร์ฟจะตีได้ครับเห็นไหม
ข้างล่าง ข้างล่างนี่มีปลาอะไรไม่รู้ในตัวยาวๆเนี่ย
โอ้ ว้าวแซลมอน
เราเราหาทรัพยากรก่อนแล้วเราเจอทุ่งหญ้ากว้างๆแล้วเราค่อยตั้งถิ่นฐานกัน
อ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้มันอันตราย
เดี๋ยว
ไม่แต่ทรัพยากรนะ
เกินไป
นี่
เข้าจริงๆมันก็
เฮ้ยฟักทองฟักทองเราต้องเอาเราเอาไว้ปลูก
ใช่ แต่แต่ที่อัปเดตใหม่นะไอ
มันก็ง่ายอะนะ
ไอพวกไออะไรวะพวก dungeon อะไรมันหลากหลายกว่าเดิมนะ
หนูเล่นแล้วหนึ่งจุดสิบหก
ใช่ใช่
เก็บหมู
หนูไปเล่นมาแล้วฮะฮะ It's a magic ทุกคนเห็นเหมือนกันเยอะ
อะไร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 
โอ้นี่อึ้งเลยครับ <laughs> ฟักทองฟักทองดีเลย โหลด map ก่อนโหลด map ให้มันโหลด map ก่อน map ไม่โหลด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 ทุกคน map ไม่โหลด
อ๋อ
วิ่งก่อนวิ่งก่อนให้ map โหลดก่อน ตึบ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 เฮ้ยแกะเจะแกะแล้วเจะแกะแล้ว
ไหนวะ ไหนวะแกะ เอาเขา
แกะอยู่ตรงเขา
แป๊บเดียวเขาหายไปแล้ว
อ่าน้ำเพิ่งไหล หนูอยู่ภูเขาพี่หนูมาวิ่งให้ map โหลดอะ map มันไม่ไม่ไม่โหลดอะ โอ้ยมีหมู
แป๊บเดียว
เอ้ยพี่นี่ไงที่โล่งๆนี่ไงหนูเห็นชื่อพี่อยู่ข้างหลังโอ้โหกระตุกมากหนูเห็นนั่นใครใครวาร์ปสุดๆนั่นใครน่ะนี่ไง
โอ้ นั่นแหละดีใคร นั่นแหละดีใคร
นี่อะหนูนี่ไงเฮ้ยท่า
เอ้ยโหลดเสร็จสักที
ใครเขาว่า
นี่เราอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีน้ำมีหมูมีทุ่งหญ้า โล่งๆนี่เราอยู่ตรงตรงนี้
เอาตรงนี้เลย
รอไปครึ่งชั่วโมงกว่าจะโหลดเสร็จ
พี่เนี่ย เอาตรงนี้เลยเนี่ย
แต่แต่ว่าตรงนี้มันมันมันไม่ติดทะเลอยากได้วิวทะเลอ่ะ มันอยู่บนเขาอันนี้มันเวลาขึ้นเขามันเหนื่อยนะ
แต่ เอาเอาอันนี้ก่อนเอาบ้านหลังแรกเราอยู่นี่ก่อนเพราะว่าไบโอมอันนี้แร่มันจะเยอะพี่
อืม ได้ได้ได้รวบรวมทรัพยากรนะ
เราเอา
ไปอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ใช่อยู่ข้างบนเขาเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาเนี่ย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 ขวาขวา
ได้
เปลี่ยนตัวเองเป็นสตีฟอ่ะ
คือคือโลกแห่งนี้เข้ามาแล้วมันจะ
เนเวอร์
เฮ้ย
สลับเพศอัตโนมัติ
เนเวอร์เกิดเรียบร้อย <chuckles> ผมผมว่าเนเวอร์แตก
พี่เอาพี่เอา พี่เอาหินให้หนูหน่อย
เอาหินไหนหินไหน
<laughs> หินเนี่ยหินให้หนูคราฟเนี่ยหนูหนูจะได้ไม่ต้องคราฟไอ้นั่นไม้ขุดหินให้หนูหน่อย
พี่
หินเนี่ยอ่าเอาไป
ผมมีความรู้สึกเดียวกับพี่แล้วผมไม่เห็น
เออ โอเค
skin ตัวเอง
ใช่
ใช่มาเป็นมนุษย์
เอ้ยแล้วคือเราเห็นทุกคนเป็นผู้หญิงหมดเลยเราเห็นไม่เหมือนกันแน่นอนเลยหนูว่า
skin หลุด อืม
นี่ไงมาแล้วทำไมทุกคนเป็นผู้หญิงอ่ะเกิดการทำไมทุกคนสลับเพศอ่ะแล้วทำไมเขาเป็นสตีฟอ่ะ
เออพี่ผมก็เห็นพี่เป็นสตีฟนะ
ทุกคนทำไมเขาเป็นสตีฟอ่ะ
โลก โลกใบนี้มันเป็นโลกตรงกันข้ามไง
แล้วมีใครมีธนูปักอกเอ้ยครับ
เฮ้ยเฮ้ยกระดูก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 
มีเพื่อนมามีเพื่อนมามีเพื่อนมา
พี่
มันตามลงมาจาก Sea of Thieves เลยวะ
ลองกด โหลดดู
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน
โอ๊ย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 
เอากระดูกมาเดี๋ยวนี้เอากระดูกของเองมาเอากระดูกมา
มุดมุดดินก่อน
อ้า
มุดมุดลงดินก่อน
มุดดินทุกคนมุดดินมุดดิน
ผมว่าไม่ใช่ละ
ขุดเร็ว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 
เรา
ออนเกมนี้มากี่วันใน
เอ็น
เรามาเยอะๆเลย
ว้าย
โอ้ย <chuckles>
มีคนแตก
โอ้ยมันตีมันตี แย่แล้ว
พี่ไม่ไม่ไม่เราตีกันเองด้วยพี่เราตีกันเองด้วยไม่ใช่หรอพี่แล้วพี่อ่านรู้แล้วพี่จะตีกันเองอะนะ
แหวะ ถูกยิงโดยโครงกระดูก นี่ไงเจอแล้ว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 
พี่เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ว้ายลืมไม่มีดาบ
เดี๋ยวซอมบี้ กดอะไรทิ้ง G F อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ F สลับ
กดกดกด Q กด Q
อุ๊ยอุ๊ยลืมดูเลือดอุ๊ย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 
ซอมซอมบี้มาหลังซอมบี้มาหลัง
อย่าทำ อย่าทำเกา โอ้โหอย่างแหลกเลย แมงโอ้โหโอ้โห แมงมุมแมงมุมขยุ่มหลังคา อุ้ยพี่เราตีกันเดี๋ยวเราจะตี
เรียบร้อยเรียบร้อย ว้าย
แม่ง
อะไรไม่รู้ชีชีมาไปแล้ว
อะไรชีชี อะไรคือชีชี
มันดังชีชีมา มันดังชีชีมาเฮ้ยมันตามหลังมามันตามหลังมาวิ่งเร็ว
แล้ว อะไรอะอะไรอะแป๊บนึงหนูขุดไม้อยู่
ตัวเขียวๆตามหลังมา
เรียบร้อย หนัง
แนวไหนเรียกวันนี้แนว survival อยู่กับจานนกนะครับ
ใช่หวัดดีน้อง
ไหนวะ
อืม
พอดีเถอะ รูที่
เพิ่งเดินมาเมื่อกี้
รูที่สองเป็นถ้ำเลยเหรอพี่เฮ้ยถ้ำจริงว่ะว้า
ใช่ นั่นไงว่าแล้ว
อ้าว
ทุกคนกรี๊ดลั่นพอเข้าไป
ใครโดนอะไรเอ่ย
พี่พี่
ตูม
เอาหมูเอาหมูเอาหมู
เสียงดังชังฟังชัด
กินข้าวก่อนเอากินข้าวก่อน
ไม่เจ็บไม่เจ็บ พี่ พี่ต้องเห็นว่าหนูเห็นยังไงอะ
ลงไปปุ๊บมันอยู่ตรงหน้าเลย
ใช่ พี่ไม่พี่พี่พี่จำได้ใช่ไหมพอเดินทางไปอะมันแล้วมันเป็นทางเลี้ยวถูกป่ะหันไป
ใช่และทางและทางแคบด้วย
แม่งอยู่ทาง
แล้วมันชีชีขึ้นมาแบบประชิดเลย
มาชิดตัว โอ้ยขุดไม่แตก อย่าลืมหลีเสียงนะทุกคน จานขุดมือขุดมือเราต้องช่วยกันจานขุด
ขุด ขุด ขุดมือกับหินเหรอมันมาทางนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จาน เอ้ยขุดมือขุดมือขุดมือไม่ไม่มีซอมบี้กำลังมาแล้วจาน
หนีมาทางนี้หนีมาทางนี้
ไม่หนูจะไปแล้วหนูกำลังจะรอดหนูไปก่อนนะหนูไปก่อนนะหนูไปก่อนนะ
ทิ้งกันเลยโห
หนูไปก่อนนะจานหนูขุดได้แล้วจานจานหนูขุดได้แล้วหนูขุดได้แล้วหนูขุดได้แล้ว มาแล้วจานมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วไปก่อน
ได้ไม้มาแล้วได้ไม้มาแล้ว
ไปก่อนนะของ ของอย่างเยอะ
ทำไมรู้สึกว่าสองคนนั้นเขาสนุกกับเกมจังวะแล้วเราทำอะไรอยู่เนี่ย
นี่ไงไม่ยอมอยู่ด้วยกันไง
ใช่
จานเคลียร์ ตัวเป็นเส้นเลยจานเคลียร์แล้วจานเคลียร์แล้ว
เกิดยังไงมันยิงมันยิงก่อนเลือดเลือดจะหมดเลือดจะหมด
จานเคลียร์แล้ว เคลียร์บอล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 หนูหนูครับเออหนูครับเตียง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 ได้เตียงแล้วได้เตียงแล้วได้เตียง
เลือดเลือด
ไม่ไม่ไม่แต่จานเกิดนี่จานจะเกิดเออเดี๋ยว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 
เอาเฮ้ยมาเกิดตรงนี้
จานจะเกิดนี่พอเรา set spawn point ไว้ที่นี่จานจาน
ว้าย
จาน
ว้าย
เรานี่จานเก็บของจานเก็บของจานเก็บของเร็วเก็บของเก็บของ
เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเร็ว
ลงน้ำลงน้ำเราลงน้ำเราลงน้ำกันเราลงน้ำจานลงน้ำ
มันนอนมันนอนไม่ได้ต้องให้พวกมันไปหมดก่อน มันยิงตามหลังมาแล้วมันยิงตามหลังมาแล้ว
ลงน้ำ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 
เฮ้ยเฮ้ย
สองคนนั้นเขาเฮฮากันจริงๆนะเนี่ย
ตายกู ตายกูตายตายกูตายเฮ้ย
แสดงว่าผมไม่ซีเรียสอยู่คนเดียวเลยตอนนี้
มุนน้ำก่อนมุนน้ำนี่อาหารอาหาร
ลงน้ำลง
ปลามอนปลามอนแซลมอนแซลมอน
จานจาน จานเตียงอุ้ย
โอ้มันยิงมันยิงมันยิง เอาเอาเตียงหนีไปนอนฝั่งนู้นไม่ได้เหรอ
เตียงเอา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 เตียงมันอยู่ฝั่งนู้นน่ะหนูมีเตียงเดียวจาน
ชิบหายแล้ว
แล้วต้องกลับไปเอาเตียง
หนีหนีขึ้น
จานเข้ามาในนี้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 ก่อนเข้ามาในนี้มาในนี้ใช่มาในนี้มา
มาแล้ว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 
เร็วมาแล้วเข้ามาเข้ามา เข้ามาอุดอ้า
ว้ายว้าย
เออจาน
ว้าย เฮ้ยเกือบเกือบ
จังหวะซิทคอม
น้ำตา
จาน
น้ำตาไหลน้ำตาไหล
จานเห็นมันดูไหม
ผิดจานนิดเดียวตายห่าแล้ว
จานจะตายไม่ได้นะจาน